สวัสดีชาวตุลค่ะดวงความรักประจำวันที่ หก กุมภาพันธ์นะคะ คุณได้ แปด ถ้วยนะคะ ส่วนเขาเป็นคิงถือดาบกลับหัวนะคะ วันนี้อยากให้ระมัดระวังเรื่องของอารมณ์นะคะ อย่าอย่าปล่อยให้ตัวเองเครียดมากเกินไป หรือว่าคิดมากเกินไปเกี่ยวกับความสัมพันธ์นะ วันนี้แฟนอาจจะมีความคิดที่แตกต่างจากคุณนะคะ หรือว่าเขาอาจจะอารมณ์ร้อนนะคะ เป็นไปได้ อาจจะมีการเหวี่ยงเหวี่ยงใส่เรา แล้วก็อาจจะทำให้เรานั้นน้อยใจนะคะ พลังงานแปดถ้วยก็หมายถึงคนที่ตัดสินใจที่จะไม่ไปต่อนะ อย่างไรก็ตามอ่ะที่เมย์บอกว่าอยากให้อดทนแล้วก็ใจเย็นๆ เพราะว่า มันมีพลังงานดีๆ เข้ามาก็คือ trust แล้วก็ the situation will improve นะคะ เหมือนจักรวาลต้องการสื่อสารว่าสิ่งที่เกิดขึ้นในวันนี้อะไรก็ตามที่เป็นเรื่องลบๆเนี่ย มันจะสามารถผ่านพ้นไปได้ แล้วก็สถานการณ์มันจะดีขึ้นนะคะ ทุกปัญหามันจะคลี่คลายได้ อาจจะเป็นเรื่องของการเข้าใจผิดเท่านั้นนะคะ ในวันนี้นะ อยากจะให้คุณนะมีความเชื่อมั่นนะคะ ในตัวของคนรักของคุณแล้วก็เชื่อมั่นในความรักนะคะ